สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน ในห้องสื่อสารของ เวิลด์ ไว เว็บ เสวนา ฟอร์ ยู ดอท เน็ต วันนี้เราอยู่ที่ วีว่า เรสซิเดนซ์ นะครับ อาคารห้องพักนะครับนะครับน่าเข้าใจว่าน่าเป็นคอนโดกับ เอ่อเรียกว่ามา เป็นทำอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่แถวคูมองนะครับ รามอินทรา ครับ บรรยากาศตอนเช้าอากาศสบายดีมากนะครับ อากาศเย็นกำลังดีมากเลย แต่สายๆน่าจะร้อนนะครับ ก็สวัสดีชาวกรุงเทพนะครับ เอ่อคนบ้านนอกจากขอนแก่นมานะครับ ก็ เรียกว่า แปลกหูแปลกตาไปเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ในเช้าวันที่ สาม นะครับเช้าวันที่สามที่เราจะ มีงานเลี้ยงนะครับ เลี้ยงน้องคนจีนที่จะเดินทางไป กลับประเทศนะครับ โดยที่ คุณตู่ทนายตู่หรือชุมพลจะเป็นเรียกว่าพามาแนะนำรู้จักนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจ อย่างแรก สำหรับการมาเที่ยวครั้งนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจให้เราถึงด้วยนะครับ พบกันเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ กลับมารีวิวโรงแรม วีว่า เรสซิเดนซ์นะครับ มีสองอาคารด้วยกันนะครับ เดินมาพักเมื่อคืนนี้ครับ มาถึงที่หมาย วีว่า เกือบตีสาม รถติดมากเลยครับ ถ้าไม่ไม่มีภารกิจ เรียกว่าสำคัญ ช่วงเทศกาล สวัสดีครับ นี่น้องฟาร์มมาแล้วน้องฟาร์มตื่นมาแล้วนะครับ น้องฟาร์มตื่นมาแล้ว ก็คงไม่ได้มานะครับ เมื่อคืน รถติดมากเลยนะครับ รถติดมาก แล้ว ร้านหมูปิ้งนะหมูปิ้งเมื่อเช้าอยู่ตรงนี้แดดไม่แดดไม่ส่อง ย้ายไปนู่นสงสัยหมดแล้วครับ แถวนี้ในส่วนของ ร้านค้า ข้าว ยังไม่เปิดอาหารตามสั่งนะครับ แล้วทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อเรียกว่า ปั๊มบางจากอินทนินท็อปนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าช่วงคุ้มมองตอนเช้านะครับ รถราก็ยังไม่พลุกพล่านนะครับขณะนี้เวลา แปดโมงครึ่งนะครับ แปดโมงครึ่ง